จริงๆแล้วกะจะมาชิลๆอะค่ะ
ใช่ แต่ทำไมครับ
นี่ก็ชิลแล้วนะคะ
นี่ชิว
ปกติแต่งตัวอยู่บ้านก็ประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วแต่
โอเค อีกสักหนึ่งบทเพลงนะครับผมจากพวกเราสามคนครับ
ค่ะ
อยากบอกเธอเหลือเกินนะครับ
อย่าบอกใคร
ใครมี ใครมีอะไรอยากบอกกันก็บอกกันซะหน่อยนะฮะ ทุกคนร้องได้นะฮะ
ข้างบนก็ร้องได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ เอฟ สิบเอ็ด กับพี่เอไปดูย้อนหลังได้นะคะ
ฝากด้วยนะฮะ วันนั้นฉันได้เคยได้ถาม ว่าใจฉันนั้นคิดกับเธอเช่นไร เอมเองก็ยังมองข้ามนั้นไป แล้วเหตุใดจึงบอกเธอทุกวัน
ฉันเลยถามหัวใจฉันดู ก็ได้รู้ ที่มันตอบกลับมา ว่าใจมันเรียกเธอที่รักมันไม่หยุดรักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน วันนี้ คงจะยังไม่สาย ที่จะใช้เวลาบอกเธอทุกคำ ฉันหวังจะเปลี่ยนแปลงเรื่องทุกอย่าง นับจากนี้ฉันจะทำเพื่อเธอ เพราะฉันถามหัวใจรักใคร ก็ได้รู้ ที่มันตอบกลับมา ว่าใจมันเรียกเธอที่รักมันไม่หยุดรักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน
ดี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 มาก
เพราะฉันถามว่าใจรักใคร
รักใครอะครับ
ที่มันตอบกลับมา ว่าใจมันเรียกเธอที่รัก ไม่หยุดรักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจทนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน ทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน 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 ทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน
ขอบคุณครับผม เออ
อ่ะขอเสียงดังๆอีกหนึ่งครั้งให้เอมน้ำและภูมิเอ ขอบคุณค่ะ